ขอกราบสวัสดีและสบายดีเบิดสุขุสุคนสมองสุบอน มื้อนี้พ่อพ่อก็ซ่องแม่บ่าวลูกมื้อนี้ แม่มาบ่าวลูกมาต่อคำแรงมื้อนี้ มา คนเดียวเลยมื้อนี้พอบ่าวลุงมันข้าไป เข้าสวนบ่าวลุง ไปนึ่งข้าวเฮ็ดกินถ่ายเฮือนวะ หาต่อยคำแรงพอได้มากินแรง เด้อพี่น้องเอ้ยมากินนำกันมื้อแรง แม่บ่าวลุงมาต่อยคำแดงเบิ่งได้ลายบ่ ป้าได้ลายเติบเลยได้นะพวก ตัว ไข่มดแดงมีแต่ไข่พวกใหญ่ เด้อพี่น้องมากินนำกัน แซ่บแซ่บผู้ พ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเด้อมากินนำครอบครัวแม่บ่าวลุง อืม หาต่อยใกล้บ้านนี่แหละบ้านใกล้กับบ่ใกล้ปานใดผู้ เป็นบ้าน ของแม่บ่าวลุง ก็เลย หาต่อยแถวป่าแถวแคมป์ตรงหน้านี่แหละ บรรยากาศพรียามแรงๆ โอ้ ตะเวนใกล้สิตกแล้ว ค่ำเติบละ มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาหับดูหับส้มซ่องแม่บ่าวลุง มากินซุปไข่หมูแดงแมลงแซ่บ หลังจากไปบ้านหลังสีเขียวมาแล้วก็ มาหาต่อยไข่หมูแดงต่อ ไปบ้านหลังสีเขียวมันนี่ก็บริถ่ายให้แม่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ป้าลุงเบิ่งว่า ไปแต่ละเถื่อก็ถ่ายแต่มองเก่าจักถ่ายหยังเนาะก็เลยมาถ่ายอยู่ เพื่อน ไปถ่ายแถวน่ะก็ ยันพ่อใหญ่แม่ใหญ่เบื่อเบิ่งแต่มองเก่าแล้วก็ หาที่ไปถ่ายบ่องกว้างใกล้ก็ มันบ่มีรถไปก็เลยหาถ่ายแถวนี้แหละวะ ถ้าหายแถวหน้าไปนำชมบรรยากาศ ยามแลงแถวป่า นี่ ใกล้บ้านนี่แหละ รถก็แล่นแถวทาง ต่อยคำบแดง โอ้ บรรยากาศ ยามแรงๆเลยตะเวนใกล้สิตก ท้องฟ้า สีแดง แจ่ม มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่มากินน้ำครอบครัว แม่บ่าวรุ่งมานี่ มีซุปไข่มดแดง แล้วก็ หอยแครงแหน่มื้อแลงนี่ก็ เห็นบ่าวรุ่งเพิ่นไปเมืองนำลุงเพิ่นได้หอยแครงมา กินหอยแครงแล้วซุปไข่มดแดง แซ่บๆมื้อแลงนี่ รถก็แล่นบ้านแม่บ่าวรุ่งเพราะมันไกลทาง ก็เลยมีรถนำ ชมบรรยากาศ ทงไร่ทงนาแถวป่าแถวดง อาจจะมีรถแล่นนำ มาบ่จัก แนวหากินเบิ่งบ่ต่อยไข่มดแดงก่อน มาพอได้จบดี มาเด้อลูกๆหลานๆทุกท่าน ประเทศก็ดีมากินน้ำกัน ป้าวาสนาก็ดี มาเด้อมากินน้ำนองน้ำนง ไข่มดแดงแกงใส่ผักขี้เหล็กเด้เนาะ ป้าผู้อยากแกงผักขี้เหล็ก หักจักลุงมือได้เราสิได้ไป ถ้าลุงไปก็สิผากไปให้ป้าอยู่ดอกพอได้ แกง ผักขี้เหล็กก็ดี ทั้งผักขี้เหล็กทั้งหน่อไม้เห็นว่าอยากแกงหน่อไม้ ถ้าหูมือป้าลุงไป ชมบรรยากาศยามแลงๆหากิน ตาม ทุ่งไร่ทุ่งนา รถกระแลนแถวทาง ตัวนี้ก็ใกล้ๆ กับบ้านแม่บาลุงนั่นแหละ ห่างจาก นี่ไปเฮือนแม่บาลุงกับบ่พอลักประมาณครึ่งลักนี่แหละ แต่รถแล่นรุดๆไล่ๆ โธ่ รถใหญ่รถน้อย รถบรรทุก โอ้ย หลายแต่เด้อยากได้จักคันเด้พอได้ ขี่ ไปถ่ายบรรยากาศ สดชื่น บอน มวลมวลบอนน้ำตก ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ป้าลุงเบิ่ง แต่คือว่า จักศาสตร์ได้ยามได้แหละ ขนาดเทือนยังบ่มีปัญญาเฮ็ดแล้ว ขนาดบ้านน่ะก็คันบ่ได้ ผู้ใหญ่เมียใจดีบ่ได้ ลุงบอยมาซอยก็คือสิบ่ได้ดอกบ้านก็เลย ก่อนอื่นก็ขอขอบมกขอบใจลุงบอยหลายๆ ที่เป็นสะพานบุญให้ลูกหลานน้องนุ่ง ให้อยู่ดีมีแห้ง อายุมั่นขวัญยืน ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี แล้วก็ผู้ใด ที่ฝากเงินมาให้ ครอบครัวแม่บ่าวลุงก็ให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุคน โดยเฉพาะลุงต้อยพร้อม ให้ อยู่ดีมีแห้ง เงินไหลนองทองไหลมา ให้ลุงต้อยคืดอยากได้ ยังสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้น นอนรับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสน แป้นมือมาให้ได้แก้วมรโสโทษให้อย่ามาพานมานให้อย่ามาเบียดเด้อ บ่จุกุทุกคนพร้อมทั้ง เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เข้ามาหับดูหับชมช่องแม่บ่าวลุง มาฮอดนี้สิได้จบภาพเมียนเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บ่าวลุงเด้อพี่น้อง โอ้ บรรยากาศก็ สดชื่นโพ รถใหญ่ก็แล่น ลายลีลอ โอ้ทั้งรถจักรรถใหญ่ บ้านกำลังงามก็เด้อ บ้านเขาเจ้าบ้านเฮียนก กำแพงกับสีผ้า สบายดีคลิปหน้าพบกันใหม่